ตลาดซัมเมอร์นี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าหลุยส์ ดิอาซคือเนื้อหอมมากๆ เพราะว่ามีทั้งบาร์เซโลนาให้ความสนใจแต่บาร์เซโลนานี่ตัดทิ้งได้เลยนะ เพราะว่าเรื่องของทุนทรัพย์อาจจะไม่เอื้ออำนวยถึงแม้ว่านักเตะอาจจะเคยมีใจอยากจะย้ายไป เพราะอันนี้คือยึดตามที่คุณพ่อของนักเตะเคยออกมาพูดนะคะ อีกหนึ่งสโมสรค่ะเป็นสโมสรต่างแดนนั่นก็คือทางด้านของอัลนาเซอร์ อัลนาเซอร์เนี่ยพร้อมทุ่มเงินอยากจะได้หลุยส์ ดิอาซไปร่วมทีมมาก แต่ต้องบอกว่านักเตะก็คือยังมีใจอยากจะเล่นในสโมสรในยุโรปอยู่นะคะ อีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจล่าสุด อันนี้คือไม่ได้สนใจเฉยๆนะ มีการโทรมาสอบถามด้วย นั่นก็คือทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกค่ะ โรมาโน่ได้มีการรายงานออกมาแบบสดๆร้อนๆเมื่อช่วงเช้าหรือช่วงเอ่อกลางดึกนะคะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา บอกว่าทางด้านของแม็กซ์ เอเบิลซึ่งเป็นผอ.กีฬาของบาเยิร์นมิวนิกได้มีการโทรมาสอบถามลิเวอร์พูลถึงความเป็นไปได้ในการปล่อยดิอาซออกจากทีม แต่หลังจากที่ได้รับโทรศัพท์หรือการติดต่อมาลิเวอร์พูลปฏิเสธทันทีนะคะ เพราะว่าลิเวอร์พูลไม่ได้มีความประสงค์อยากจะปล่อยหลุยส์ ดิอาซไปจากทีม คือท่ามกลางเรื่องของการย้ายทีมมันก็มีส่วนออกมาอยู่แล้ว จริงๆแล้วต้องบอกว่าข่าวนี้ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ บอกว่าลิเวอร์พูลจะมอบสัญญาหรือจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับหลุยส์ ดิอาซถึงแม้ว่าปัจจุบันสัญญาของดิอาซกับลิเวอร์พูลจะเหลืออยู่สองปีด้วยกัน แต่ลิเวอร์พูลก็อยากจะต่อสัญญากับนักเตะวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้นะคะ แล้วก็เรื่องนี้ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกก็รับทราบเพราะว่าลิเวอร์พูลได้มีการแจ้งให้รับทราบแล้วว่าพวกเขาไม่ได้มีความประสงค์หรือไม่มีแผนที่จะปล่อยหลุยส์ ดิอาซออกจากทีมและไม่มีแผนการเจรจาเพิ่มเติมกับบาเยิร์นมิวนิกอีกด้วยนะคะท่ามกลางเรื่องของการย้ายทีมก็ต้องบอกว่าเรื่องของการต่อสัญญา ถึงแม้ว่าจะมีข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลอยากจะต่อนักต่อหนา แต่ท้ายที่สุดต้องบอกว่าตอนนี้มันยังไม่มีวี่แววยังไม่มีความคืบหน้าใดๆนะคะ เห็นว่าในเรื่องของรายละเอียดบางรายละเอียดเนี่ยมันไม่ลงตัวอาจจะไม่ได้ถูกใจในฝั่งของหลุยส์ ดิอาซแต่อย่างใดนะคะ ก็ต้องมารอดูว่าลิเวอร์พูลจะมีการปรับปรุงข้อเสนอไหมเพื่อที่จะต่อสัญญาของหลุยส์ ดิอาซออกไปอีก แต่ถ้าหากว่าไม่ต่อ ก็ยังเหลือสัญญาอยู่สองปีนะ แต่ซัมเมอร์หน้าหรือปีหน้าฤดูกาลหน้าเนี่ยต้องไปลุ้นว่าจะเสียหลุยส์ ดิอาซไปแบบฟรีๆหรือเปล่า อ่ะ ไม่จบแค่เรื่องของหลุยส์ ดิอาซค่ะ เรื่องของลิเวอร์พูลเรายังมีอีกนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายของลิเวอร์พูลจริง มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนถ่ายในเรื่องของนักเตะ แต่มันเปลี่ยนถ่ายในเรื่องของทีมงานด้วยนะคะ คือก่อนหน้านี้มีหนึ่งในทีมงานของอาร์เนอ สล็อตได้มีการลาออก แล้วมีการบอกว่าโจวานนี่ บองฮอส อดีตกัปตันทีมเนเธอร์แลนด์จะมาเป็นหนึ่งในทีมงานของอาร์เนอ สล็อต แต่หลังจากข่าวตอนนั้นค่ะ มันก็เงียบหายไม่ได้มีการประกาศสักที ล่าสุดสโมสรลิเวอร์พูลได้มีการประกาศแล้วนะคะว่าโจวานนี่จะเข้ามาเป็นหนึ่งในทีมงานของอาร์เนอ สล็อตใน ฤดูกาลนี้หรือในปีนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่แฟนๆลิเวอร์พูลได้ยินชื่อนี้ก็ต้องบอกว้าวเนาะ เพราะว่าโจวานนี่เขาก็มีผลงานที่ดีมากนะคะ อยู่กับสโมสรดังๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนา อาร์เซนอล อ่ากลาสโกว์เรนเจอร์ รวมถึงเฟเยนูร์ดอดีตทีมที่อาร์เนอร์สล็อตเคยคุมด้วยนะคะ เจ้าตัวก็เคยค้าแข้งอาชีพกับสโมสรเหล่านี้ที่ว่ามา นอกจากนี้ค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวแขวนสตั๊ดเนี่ย เจ้าตัวเคยคุมทีมชาติเนเธอร์แลนด์อยู่สักพักหนึ่งนะคะ สักระยะสั้นๆ ด้วยการพาเนเธอร์แลนด์เนี่ยเข้าไปถึงรอบลึกๆในศึกฟุตบอลโลกด้วยนะคะ แต่ตอนนั้นก็คือไปไม่ถึงฝันเนาะ แต่ก็คือโดยรวมก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะคะ แฟนๆก็ดีใจที่ได้ทางด้านของโจ วานนี่บองฮอตเข้ามาอยู่ในทีมเป็นส่วนหนึ่งของอาร์เนอร์สล็อต แฟนๆแอบแซวนะว่า อุ้ยนี่เราจะกลายเป็นสโมสรดัชหรือเปล่า เพราะว่ากลายเป็นสัญชาติดัชตอนแรกเริ่มจากหนึ่งมาสองมาสาม ตอนนี้กลายเป็นสี่เป็นห้าแล้วนะคะ ก็คือเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ค่ะมันไม่ได้มีการเปลี่ยนถ่ายแค่ในเรื่องของโจวานนี่บองฮอตที่เข้ามาแทนที่นะคะ แต่ยังมีการประกาศแต่งตั้งชาบีเข้ามาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตูด้วย แต่ชาบีที่ว่านี้ไม่ใช่ชาบีอารอนโซนะคะ เพราะว่าอารอนโซเขาคุมเรอัลมาดริด ชาบีที่ว่านี้คือชาบีบาเรโรค่ะลิเวอร์พูลได้มีการประกาศแต่งตั้งชาบีบาเรโรเข้ามาเป็นหัวหน้าทีมฝึกสอนผู้รักษาประตูชุดใหญ่ด้วยนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าชาบีบาเรโรเขาเคยอยู่กับลิเวอร์พูลมาก่อน ซึ่งตอนนั้นเจ้าตัวก็ย้ายออกไปไปทำงานกับเวสต์แฮมในปี สองพันสิบแปด แล้วก็ตอนนี้นะคะเจ้าตัวกลับมา เป็นหนึ่งอ่ามาเป็นหัวหน้าทีมฝึกสอนแล้วนะคะ หลายๆคนอาจจะมีความสงสัยว่าอ้าวแล้วทัฟฟาเรลไปไหนล่ะ ซึ่งต้องบอกว่าทัฟฟาเรลนะคะเขาก็เคยเป็นอดีตผู้รักษาประตูทีมอ่าแชมป์โลกด้วยนะ ซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าทางด้านของอลิสันเบเกอร์เคยเหมือนสัมภาษณ์เคยพูดว่าเขาอยากทำงานร่วมกันกับทัฟฟาเรล แล้วก็ตอนนั้นในยุคของเยอร์เกนครอปนะคะ ก็มีการดึงทัฟฟาเรลเข้ามาตามที่เหมือนแบบอาร์เนอร์เอ่ออาริซอนพูดนะคะ เหมือนแบบเป็นการสานฝันอาริซอนเบเกอร์เออนะคะ แล้วก็เข้ามาในตอนช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าถึงเวลาที่อาจจะแยกย้ายแล้วนะคะ ทัฟฟาเรลอาจจะไปทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ ก็เลยอ่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับทีมงาน ขอบคุณสำหรับทัฟฟาเรลนะคะ ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรในการคว้าแชมป์เนาะ แล้วก็ คือปั้นผู้รักษาประตูสามารถให้เทคนิคผู้รักษาประตูดีๆกับเราได้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทัฟฟาเรลโชคดีกับเส้นทางที่เหลือจากนี้นะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆก็รอติดตามกันนะคะ ว่าลิเวอร์พูลจะมีการเสริมทัพจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมงานใดๆเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ หากใครมีข้อสงสัยหรือมีความเห็นเพิ่มเติมหรือข้อมูลตรงไหนมันตกหล่น คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะทุกคนนะ คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย